สีขาวเดินเบี้ยขึ้นมา สีแดงขยับเบี้ยไปรับ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ สีแดงทิ่มสกัด สีแดงทิ่มเบี้ยสูงขึ้นไป สีขาวได้ช่องทางเดินเม็ดครับ สีขาวทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมา ฝั่งสีแดงเลือกกินเบี้ยตัดเบี้ยเข้าไปก่อน สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเปลี่ยนมากินทำลายเบี้ยสูง ฝั่งสีแดงใช้กิน สีขาวจึงขยับเรือยึดครอง ฝั่งสีแดงขยับกันไม่ให้โดนกด จากนั้นเบี้ยสูงสีขาวจึงกินเม็ดเข้ามา สีแดงใช้โคน สีแดงครับ เอาม้ากินแลก สีขาวเอาโคนเข้าแลก สีแดงกิน สีขาวหลบ จากนั้นครับ สีแดงเอาโคนไล่ม้าขังเรือ สีขาวเอาม้าหลบ สีแดงถอยม้ามาจับครับ สีขาวกิน จับเรือนะครับ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวขยับเรือหลบไปนะครับ สีแดงเอาม้าตามเข้าไปอีก สีขาวหลบ ตานี้สีแดงเอาเรือมาผูกเบี้ยเพิ่มเอาไว้นะครับ ฝั่งสีขาวเลยเอาเรือกดเบี้ยหน้าขุน สีแดงหลบตากด สีขาวทิ่มเบี้ยบุกครับ สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงดึงเรือกลับมาจับเบี้ย สีขาวใช้ขุนผูก จากนั้นครับ สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวเอาเรือเข้ามากิน สีแดงขยับม้าผูกโคน สีขาวเอาเม็ดเข้าครับ ฝั่งสีแดงถอยโคนไล่เรือ เรือขาวยืดออก ฝั่งสีแดงขยับเรือจับโคน สีขาวจึงหงายเบี้ย สีแดงกินโคน สีขาวขยับขุน สีแดงกิน สีขาวถอยลงล่าง แต่ฝั่งสีแดงลุก สีขาวหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวกดโคน สีแดงบุกขึ้นไป สีขาวใช้เรือกัน สีแดงถอยกลับมา สีขาวใช้ขุนเข้าประชิดเรือครับ เรือฝั่งสีแดงเดินอ้อมมาอีกฝั่ง สีขาวขยับเรือเตรียมจะเปิดรุก สีแดงจึงขยับขุนบุกขึ้นไป สีขาวกดไว้ สีแดงขยับม้า สีขาวเอาเบี้ยหงายจับเรือ ฝั่งสีแดงจึงขยับเรือไปรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงจึงรุกซ้ำ สีขาวมีตาหลบ ฝั่งสีแดงปิดเกม รุกจน